หญิงสาวจากตระกูลที่ล่มสลายถูกขายให้กับคนรวย เธอคนนั้นนะครับคือลูเอลี่ พ่อของเธอนะครับมีภรรยาใหม่ ทำให้เธอถูกจับแต่งงานกับตระกูลไลซ่า เพราะจะได้ค่าสินสอดเยอะ ก็คือพ่อกะจะขายลูกเอาเงินนั่นแหละ แต่ผู้ชายที่แต่งงานด้วยนะครับ ดันมีข่าวว่าทำให้ภรรยาคนก่อนแขวนคอตาย อีกทั้งในบ้านยังมีห้องปริศนาอยู่ชั้นใต้ดิน ที่ภายในห้องนะครับเต็มไปด้วยสัตว์สตาฟมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฉลามหัวค้อน กระต่าย นก และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงที่พีคที่สุดก็คือ สัตว์ในตำนานอย่างยูนิคอร์น ภูต และนางเงือก ทั้งหมดนี้นะครับคือของสะสมของตระกูลไลซ่า ซึ่งบอกเลยว่านางเอกเจอมาหนักมากๆ เรื่องราวทั้งหมดที่เจอ ทำให้นางเอกถึงกับอยากจะปลิดชีพตัวเองทิ้ง แต่แล้วโชคชะตาก็นำพา อยู่ดีๆ นางเอกกลับถูกชวนเข้าร่วมกล่องอัญมณีซะอย่างนั้น ทั้งๆที่งานนี้นะครับจะเชิญเพียงคนที่สูงศักดิ์และยังไม่ได้แต่งงานเท่านั้น เพื่อมาหาคู่แต่งงานที่รักกันจริง แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับ ว่าทำไมนางเอกถึงได้เข้าร่วมงานนี้ ทั้งๆที่เธอเนี่ยแต่งงานแล้ว รวมถึงยังมาจากตระกูลที่ล่มสลายอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนะครับ สามารถติดตามต่อได้ใน เจ้าสาวอัคนีดำ ทาง LINE webtoon